สหกรณ์การเกษตรเวียงชัยจำกัด ได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยการรวมตัวกันด้วยความสมัครใจของผู้มีอาชีพเกษตรกรรม จุดมุ่งหมายเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพ เช่น ขาดแคลนเงินทุน เครื่องมือการเกษตร ขาดแคลนวัสดุการเกษตร ตลอดจนขายผลผลิตให้ได้ราคาดี โดยยึดหลักอุดมการณ์ไม่ว่าจะช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างยั่งยืน สหกรณ์ดำเนินธุรกิจ ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ธุรกิจด้านสินเชื่อ สอง ธุรกิจรวบรวมผลผลิต สาม ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สี่ ธุรกิจแปรรูปโครงการจัดทำแปลงนาสาธิต และ ห้า ธุรกิจรับฝากเงิน สาเหตุของปัญหาหนี้เกษตรกรส่วนใหญ่คือ หนึ่ง ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น สอง ผลผลิตตกต่ำ สาม รายได้ลด ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น และ สี่ ราคาผลผลิตตกต่ำ
ปัญหาหนี้ค้างของสหกรณ์เวียงชัยนะครับก็เป็นปัญหาอันดับต้นๆที่คณะกรรมการดำเนินการให้ความสำคัญนะครับ ก็ปัจจุบันเราก็ได้วางแนวนโยบายแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ดำเนินการติดตามหนี้แล้วก็มีหลายๆรายนะครับที่ติดตามแล้ว บ่ได้รับการแก้ไขอย่างใดนะครับสมาชิกก็ยังบ่สามารถชำระหนี้ได้ ซึ่งสหกรณ์ได้ดำเนินการทางกฎหมายต่อสมาชิกนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาก็บ่ได้เกิดผลดีกับสมาชิกและสหกรณ์เลยนะครับก็ยังบ่สามารถแก้ไขปัญหาได้สมาชิกก็บ่ชำระหนี้ ต่อสหกรณ์ได้นะครับดังนั้นคณะกรรมการชุดที่ สี่สิบหก ก็มีแนวนโยบายว่า ต่อไปในอนาคต สหกรณ์จะบ่ดำเนินการทางด้านกฎหมายกับสมาชิกแล้ว ก็จะเป็นการติดตามหนี้ด้วยการช่วยเหลือนะครับซึ่งสหกรณ์มีโครงการโครงการผูกมิตร ใกล้ชิดช่วยเหลือนะครับซึ่งก็จะให้การแนะนำการส่งเสริมอาชีพต่างๆนะครับเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดกับสมาชิกถึงครัวเรือน สอบถามปัญหาต่างๆว่าเกิดปัญหาใดที่บ่สามารถชำระหนี้กับสหกรณ์ได้
ในส่วนของสหกรณ์เนาะ จะแจ้งในส่วนของขั้นตอน การติดตามหนี้ค้าง ของสมาชิกนะครับ ซึ่ง สหกรณ์เขาก็มีฝ่ายสินเชื่อ เป็น ผู้ที่จะให้ข้อมูลนะครับในส่วนของสมาชิกรายตัวที่ จะได้รู้ว่าแต่ละคนเป็นจะใดนะครับสหกรณ์ก็พยายามที่จะ แก้ไขนะครับปัญหานี้ให้ลุล่วงไปนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับทางสมาชิกเองและก็สหกรณ์เองนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการเบื้องต้นเพิ่นก็จะมีในส่วนของการมีอนุกรรมการแต่งตั้งอนุกรรมการติดตามหนี้ ขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับส่วนของเจ้าที่นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำตำบลอยู่นะครับที่ดูแล ส่วนของสมาชิกครับ ทุกๆตำบลก็จะมีเจ้าหน้าที่ ในส่วนของการแบ่งหนี้เนี่ยเขาก็ได้ให้ทางฝ่ายสินเชื่อเพิ่นก็จะแบ่งเป็น หนี้ปกติ ก็เขาจะใส่รหัสสีเขียวไว้นะครับเนาะหนี้ปกติสองนี่ก็คือ อ่าเดับสีเหลือง แล้วก็สุดท้ายมาก็คือว่า จากสีเหลืองก็เข้าสู่สีแดงก็คือเป็นหนี้ค้างนะครับในส่วนหนี้ปกติต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้เจ้าหน้าที่ไปเตือนนะครับหรือว่าหนี้ที่มันเป็นสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะมาทบทวนหรือว่ามาแก้ไขกันระดับหนึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับหรือฝ่ายสินเชื่อไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของไฟแดงเนี่ยนะครับหรือว่า สีแดงเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่า สมาชิกสหกรณ์เขาเนี่ยประสบปัญหานะครับซึ่งมีสาเหตุหลายๆด้านนะฮะ ก็จะได้ นำสู่ การมาอู้คุยนะครับห้องมาคุยกับคณะกรรมการที่ เป็นอนุกรรมการที่ตามนี้นะครับเป็นรายๆไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา พยายามที่จะบ่ได้ไปสู่กระบวนการตามกฎหมายนะครับแล้วก็ สุดท้ายมาเขาก็จะได้สรุปนะครับสรุปในส่วนของข้อตกลงต่างๆนะครับที่เขาได้ตกลงกับสมาชิกแต่ละรายแล้วก็นำสู่ ให้คณะกรรมการ ชุดใหญ่นะครับได้พิจารณาตัดสินใจนะครับบอกว่าจะเป็นในเรื่องของขอลดหย่อนหนี้ก็ดีหรือว่า เขาจะแก้ไขด้านใดก็ดีเรื่องของการส่งเสริมอาชีพก็ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวนโยบายที่ทางสหกรณ์ได้ดำเนินการติดตามหนี้ค้างนะครับให้สำเร็จลุล่วงไปครับ
วันนี้ก็ได้พา นะครับมาดูนะครับร้านขายส้มตำของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเวียงชัยจำกัดนะครับที่เปิ่นได้ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ สำหรับ ในการเพิ่มรายได้ของตัวเองนะครับ ในการที่จะได้นำมาชำระหนี้ ให้กับสหกรณ์นะครับ สำหรับสมาชิกรายนี้นะครับอาชีพหลักทำนาครับส่วนอาชีพเสริมเป็นอาชีพค้าขายส้มตำนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้ สมาชิกขาดสภาพคล่องนะครับในการดำรงชีวิตนะครับเนาะ นะครับก็เลยได้ไปกู้เงินนอกระบบนะครับทำให้รับภาระจ่ายดอกเบี้ยที่สูงนะครับ สมาชิกมีปัญหาครับก็ได้เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่สินเชื่อของสหกรณ์นะครับไปปรึกษากันนะครับ โดยเจ้าหน้าที่สหกรณ์นะครับนำข้อมูลไปเสนอต่อคณะกรรมการนะครับเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบปัญหานะครับ จากนั้นนะครับก็ได้ให้สมาชิกนะครับ ทำการ กู้ใหม่นะครับเนาะเพื่อนำมาชำระหนี้เดิมนะครับ แล้วก็เสริมสภาพคล่องให้กับสมาชิกนะครับ ปัจจุบันนี้ครับสมาชิกก็สามารถชำระหนี้ได้ ตามปกติกำหนดนะครับและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์เวียงชัยเจ้า จากที่แล้วมานี่เจ้าก็บ่มีปัญหาเรื่องการส่งหนี้นะเจ้า แต่มาปีนี้เอ่อ มีภาวะราคาข้าวตกต่ำเจ้า บวกกับที่เอ่อสถานการณ์โควิดโดยเจ้าก็ทำให้ มีรายได้ลดลง และก็สามารถที่จะไปชำระหนี้ให้ทางสหกรณ์ได้นะเจ้า อ่าพอดีตั้งสหกรณ์เวียงชัยเพิ่นมีโครงการ อ่าปลูกข้าวโพดหลังนาเจ้า เจ้าก็ได้เข้าร่วมอ่าโครงการเปิ่น เจ้าก็มีอาชีพเสริมเนาะคือขายหมูปิ้งตอนเจ้าเจ้าก็ทำให้ มีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถที่มาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เอาไปชำระหนี้ให้เปิ่นทางสหกรณ์ได้เจ้า
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงรายได้มีการแต่งตั้งทีมคณะทำงานแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์และสมาชิกกลุ่มเกษตรกร ซึ่งเป็นคณะทำงานที่มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดเชียงราย และสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเชียงราย เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์และได้ดำเนินการแต่งตั้งทีมส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้ทีมโค้ชเพื่อร่วมกับทีมปฏิบัติการของสหกรณ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ในการจัดทำแผนปฏิบัติงานและขับเคลื่อนตามแผนรวมทั้งติดตามการรายงานผลดำเนินงานให้คณะทำงานแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทราบเป็นประจำทุกเดือนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด โดยได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการบริหารคุณภาพหนี้อย่างยั่งยืนให้แก่ผู้แทนสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการและเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์โดยยึดการสร้างความตระหนกตระหนักเห็นความสำคัญชวนคิดชวนทำผูกติดด้วยทีมโค้ชนำสู่การแก้ไขปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน
สำหรับโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตของ สมาชิกสหกรณ์ของสหกรณ์เกษตรเวียงชัยจำกัดก็มีการลด หนี้ค้างได้ถึง ยี่สิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ประเด็นหนี้ค้างนะครับหนี้สินค้างก็ส่วนใหญ่นี่ที่สหกรณ์ไปสอบถามมาข้อมูลมาก่อนก็เกิดจากการที่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์นำเงินกู้ต่างๆไปลงทุนนะครับในการผลิตสินค้าผลิตการเกษตรทำไร่ทำนาต่างๆนะคิดว่าโครงการนี้จะ ส่งเสริมให้สหกรณ์เขาดำเนินการกันต่อไปนะครับเพื่อลดปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ต่อไปครับ